อยากให้รีวิวน้ำหอมหน่อยว่าน้ำหอมในกลุ่มที่ใช้มีอะไรบ้าง มีที่ตั้งให้ด้วย คนชอบกลิ่นส้มเนาะก็จะชอบตัวนี้ แสงแดดมันส่องมาแล้วก็น้ำหอมที่ผมชอบอ่ะมันจะเหลือเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าไม่กล้าฉีด สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ได้คอมเมนต์มามากมายนะครับว่าอยากให้รีวิวน้ำหอมหน่อยว่าน้ำหอมในกลุ่มที่ใช้มีอะไรบ้าง ยี่ห้อไหนเหมาะกับการไปทำอะไรกินไหนเนาะเลยเอามาให้ดูจะเรียกว่าคร่าวๆไหมก็ คร่าวๆเพราะว่ายังเอามาไม่หมดเอามาได้แค่เท่านี้เพราะว่ามันเยอะเริ่มจาก แก๊งนี้ก่อนคนสบายๆ มาเราเริ่มจากตัวนี้เอ้ยนี่ Byredo Palamo นะครับมีที่ตั้งให้ด้วย จริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นของการชอบน้ำหอมของเรา เมื่อย้อนไป สาม ปีที่แล้วใช่ไหมมันมีช่วงที่ไอดอลเกาหลีเขาใช้น้ำหอม Byredo กันแล้วมันดังมาก ตอนนั้นน่าจะเป็น Gypsy Water พอเราไปที่บูติคเขาใช่ไหมเราก็ลองไปดม Gypsy Water แล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหวานไปสำหรับเรา ด้วยความที่ไม่รู้จักแบรนด์ Byredo เลยเราก็เลยลอง test กลิ่นนู่นกลิ่นนี้จนมาเจอตัวนี้แหละ Palamo เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ออกจะเป็น citrus แล้วก็เบอร์กามอตแล้วก็พอมันฉีดมาเรื่อยๆเนี่ยไปสักแป๊บหนึ่งมันจะออกเป็นกลิ่นแบบ musk musk ก็คือแบบกลิ่นแบบที่สารที่ได้จากสัตว์ชอบฉีดเวลาที่นอนไม่หลับดมน้ำหอมแล้วแบบก่อนนอนแล้วพอนอนไม่หลับพอเจอกลิ่นน้ำหอมแล้วมัน สดชื่น ตัวต่อไปคือตัวที่สองเลยคือ Diptyque ตัวนี้ ชื่ออ่านไม่ออก L'Eau des Hespérides
L'eau des H E S P E I D E S.
ตัวนี้เป็นน้ำหอมตัวที่สองที่ใช้เพราะว่าจริงๆช็อป Diptyque มันอยู่ข้างๆ Byredo เราก็เลยแบบอ่ะลองไปดมหน่อยว่า Diptyque เป็นยังไงแล้วพอลองดมเจ้าเนี่ยมันออกเป็น citrus จ๋าๆเลยกลิ่นส้มคือส้ม number one เลย ใส่ไปทะเลได้มันก็จะแบบสดชื่นสดชื่นคนชอบกลิ่นส้มเนาะก็จะชอบตัวนี้ตัวต่อมาชื่อว่า Open Sky อันนี้นะครับขอบคุณ Byredo ส่งให้นะครับตัวนี้กลิ่นออกจะเป็น pomelo ก็คือส้มโอจ๋าๆเลยกลิ่นแรก คือส้มโอมากเหมือนกินส้มโอทั้งสวนเลยตัวนี้คือมันเหมาะกับการที่แบบใส่เสื้อฮาวายใส่กางเกงสแล็กแล้วก็แต่งตัวชิลๆออกไปเดินห้างอย่างเงี้ยเวลาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยใส่ตัวนี้เข้าไปก็สดชื่นวันที่แบบแสงแดดจ้าๆตัวต่อมานะครับ ชื่อว่า Acqua di Parma จะเล่าว่ารู้จักแบรนด์นี้เพราะว่าต้นปีไปทริปที่อิตาลีไปอยู่โรงแรมหนึ่งชื่อว่า Belmond Splendido อยู่ที่ Portofino ครับแล้วในห้องน้ำของโรงแรมเนี้ยเขาใช้ Acqua di Parma หมดเลยแต่ไม่ใช่ Acqua di Parma ธรรมดาเป็น Acqua di Parma ที่ทำให้ ที่ Belmond Splendido เท่านั้นก็คือตรงเนี้ยจะเขียนว่า Belmond Splendido Portofino พยายามไปหา เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จัก Acqua di Parma เลย ไม่รู้ว่าขายที่ไหน จนไปเจอที่สนามบินก่อนกลับ เจอ boutique Acqua di Parma เนี่ยแล้วก็เดินตามหาเลยว่ามันมีไหมมีไหมมีไหม ซึ่งไม่มี เราก็เลยพยายามแบบนึกถึงว่ากลิ่นมันเป็นยังไง จนได้ตัวนี้มา Arancia di Capri นะครับ คิดว่าคล้ายที่สุดแล้ว ตัวเนี้ยกลิ่นมันหอมสดชื่นมากเลยอ่ะ มันหอมแบบเป็นผู้ชายที่ไปทะเลแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ต เชิ้ตแบบผ้าพลิ้วๆเกงสีขาวขาสั้นกับรองเท้าหนังอะรองเท้าแบบ sneaker ขาวใส่แว่นอะแบบ ขับรถอยู่ริมทะเลอะกลิ่นมันทำให้นึกถึงตรงนั้นเลยอะซึ่งผมชอบมาก แต่ว่าเสียดายที่มันติดทนน้อยไปหน่อยประมาณ สอง ชั่วโมงเงี้ย พอฉีดออกจากบ้านใช่ป่ะ ก่อนที่จะถึงงานมันจางหมดแล้ว เสียดายตรงนี้แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ชอบอีกกลิ่นหนึ่ง ตัวต่อมาคือตัวนี้เลยใส่ได้ทุกวัน อันนี้โซนแรกแก๊งนี้คือใส่ได้ทุกวันใช่ไหมชื่อ Bjork and Berry นะครับ เป็นแบรนด์น้ำหอมจากสวีเดน คือเขาเพิ่งเปิดมาประมาณน่าจะปีหนึ่งอาจจะไม่ถึงปี วันนั้นบังเอิญเดินไปเจอที่สยามพารากอนพอดี แล้วก็ไม่เคยลองดมแบรนด์นี้มาก่อน พอถามเขาว่ามีตัวไหนแนะนำบ้าง เขาบอกว่าตอนนี้ของอาจจะแบบเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าคนเอาไปเยอะหมดแล้ว แต่ว่าตัวที่ของหมดอะคือส่วนตัวเราไม่ชอบเรามาชอบตัวนี้ชื่อว่า September คือเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความนึกถึงเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเราอยู่ในฟาร์มเงี้ยแสงแดดมันส่องลงมาแล้วก็อยู่ในฟาร์มก็จะมีกลิ่นแบบพวกแบบม้ากลิ่นธรรมชาติ กลิ่นนี้ออกแบบออร์แกนิกนิดนึง แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์จากสวีเดนนะครับ แล้วก็เป็นวีแกนแบรนด์ด้วย พอเราดมอ่ะ อืม มันจริงสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ากลิ่นตัวเนี้ยมันทำให้นึกถึงฤดูที่กำลังจะหนาวเป็นฤดูแบบใบไม้ร่วง ตัวต่อมา Byredo Rodeo ไม่ต้องตกใจ ไม่มีใครเคยเห็นและไม่มีใครเคยได้ลองแน่นอน เพราะว่าตัวเนี้ยบังเอิญเจอที่ฝรั่งเศสมันเป็นเหมือนว่าห้างที่มันรวมแบรนด์น้ำหอมไว้แล้วอยู่ดีอะไป Byredo แล้วเจอตัวนี้พอดี ไม่รู้จักไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีด้วย ชื่อว่า Rodeo นะครับจำไม่ได้ว่าวันนั้นได้ลองหรือเปล่า แต่ว่าพอเจออะไรที่มันแรๆก็คือหยิบหยิบไว้ก่อน แล้วพอมาลองดูเนี่ย เปิดกล่องออกมาทุก Byredo นะมันจะมีเหมือนว่า description มีคำอธิบาย จากคนปรุงน้ำหอมว่าน้ำหอมกลิ่นต่างๆ เนี่ย มันมาจาก situation อะไร อย่างตัวเนี้ยเขาเขียนโน้ตไว้เลยว่า Rodeo มันมาจากการที่แบบจับสัตว์อะงงเหมือนกัน มันคือกลิ่นของแบบพวกอานม้า กลิ่นของการจับแบบวัวกระทิงในสนาม คือเขาอธิบายว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันมีกลิ่นของพวกหนัง กลิ่นของพวกไม้ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าพอผมลองดมเอง กลิ่นพวกนั้นผมไม่ได้กลิ่น ผมได้กลิ่นของแตงกวา จมูกอาจจะแบบไม่ถึงขั้น ซึ่งชอบมาก ชอบมาก สังเกตว่าน้ำหอมที่ผมชอบอ่ะ มันจะเหลือเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่กล้าฉีดกลัวหาไม่ได้อีก อ่ะ ตัวต่อมา Tom Ford บ้างดีกว่า Tobacco Vanilla นะครับ คือบ้าน Tom Ford เนี่ย กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของพวกแบบกลิ่นยาเส้น กลิ่น smoke ส่วนตัวจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบ smoke มากๆ ยาเส้นเนี่ยชอบมากๆ กลิ่นของหนังอะพอเราใส่ตัวนี้ไป มันสามารถใส่ไปออกงานได้ เหมาะกับการแบบใส่สูทเงี้ย ตัวนี้ก็จะหนักนิดนึง เป็นวานิลาที่หนัก แต่ว่าพอ top note หายไปเนี่ย ช่วงกลางจะเป็นกลิ่นของพวก woody ซะส่วนใหญ่ ผู้ชายอาจจะหวานไปนิดนึง แต่คิดว่าผู้หญิงน่าจะชอบ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นวานิลาที่เหมือนผู้หญิงใส่สูทแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงออกงานกลางคืนตัวนี้เหมาะ พูดถึงบ้าน Tom Ford แล้วต่อเลย Tom Ford เพิ่งส่งมาให้สดสดร้อนๆนะครับกลิ่น Oud Wood อยากมาลองเหมือนกันยังไม่ได้ลองเลยนะเนี่ยว่ากลิ่นเป็นยังไง ไปลองที่บูติกแล้วแหละ แต่ว่าจำกลิ่นไม่ได้มาลองกันดีกว่า อืม หลักๆเป็นกลิ่น oud พวกแบบกลิ่นไม้ แล้วก็กลิ่นที่ได้กลิ่นหนึ่งคือกลิ่นพวก spicy มีความเผ็ดเล็กๆ มีความ woody หน่อยๆ แล้วก็แบบเป็น oud ที่ไม่ได้ออก smoke มาก เป็น oud ที่ให้ความรู้สึกแบบสดชื่น ตัวนี้น่าจะเหมาะกับการแบบใส่เชิ้ตอะใส่เชิ้ตไปทำงานหรือว่าไปประชุม ตัวนี้เหมาะ มันทำให้เหมือนแบบ look เราดูแบบผู้ใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ผู้ใหญ่แบบเคร่งขรึมนะ เป็นผู้ใหญ่ที่แบบสนุกตื่นเต้น แต่ว่ายังมีความแบบ gentle อยู่ข้างใน แต่เขาบอกว่ามีแบบกลิ่นแบบ aromatic วานิลา balsamic มี powdery แล้วก็ sweet ด้วย ดีดีดี Tom Ford น้ำหอมออกงานยังไม่จบ ตัวนี้เลยกลิ่นที่ชอบอีกหนึ่งกลิ่นที่ใส่บ่อยมาก มีขวดใหญ่แต่ว่าอันนี้ซื้อขวดเล็กมาด้วย เพราะว่าขวดใหญ่บางทีเราเอาออกไปไหนไม่ได้อะมันออกฉีดออกจากบ้านแต่ว่าอยากได้ขวดเล็กบ้าง เวลาออกไปไหนจะได้แบบพกสะดวก เป็นกลิ่น Mix Emotion ไหนดูซิ Mix Emotion เขาบอกว่าอะไรบ้าง ตอนเขาโฆษณาออกมา เขาทำโปสเตอร์แบบเป็นขวดที่แบบแตก แตกกระจุยเลย เหมือนให้ความรู้สึกที่ว่าเราแบบมีหลาย emotion มากๆ จนแบบเรารับไม่ไหว พอเห็นแบบโฆษณาแล้วรู้สึกว่ากลิ่นนี้ต้องโดนแล้ว คือเขาบอกว่ามีกลิ่นแบบ fruity woody leather smoke woody leather นี่เยอะมากๆ ดูจากทรงแล้วคือเป็นคนชอบกลิ่นประมาณนี้ อันนี้เป็นขั้วตรงข้ามของ Oud Wood อะเรารู้สึกนะ พอ Oud Wood มันเป็นผู้ชายที่ใส่แบบเชิ้ตแขนยาวใช่ป่ะ ตัวเนี้ยมันเหมือนกับเราใส่สูทเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอะมันจะมีความหนักกว่า มีความแบบเข้มเหมาะกับคนที่แบบใส่ไปออกงานตอนกลางคืน นั่ง drink นั่งกินแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย เคยใส่อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็มีคนทักเหมือนกัน คือมีรุ่นพี่ทักแล้วก็รุ่นพี่ก็ไปซื้อตามเลย ใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆ Mix Emotion นะครับ ตัวต่อมาที่สามารถใส่ได้ทั้งออกงานหรือว่าใส่ในวันสบายๆได้กลิ่นใหม่ De Los Santos ของ Byredo นะครับ คือตัวเนี้ยตอนที่ไปลองใจจริงไม่ชอบ รู้สึกว่ากลิ่นมัน แปลกๆอะกลิ่นมันเหมือนแบบพวกแบบใครเคยเล่นเกม จี ที เอ ไหม จี ที เอ แบบใส่ผ้ารัดหัวแต่งตัวแบบชิโน่ชิโน่นิดนึงอะเป็นกลิ่นแบบ De Los Santos จริงๆ มันจะมีความแบบออกเป็น fruity เป็น citrus จ๋าๆมากๆเลยนะ แล้วส่วนตัวไม่เอา แต่ว่าพอพี่พลอยอ่ะมาลองดมตัวเนี้ยพี่พลอยชอบมาก จะบอกว่าพี่พลอยเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอม ไม่เคยดมน้ำหอมมาตลอด สามสิบแปด ปี จนผมให้ลองเนี่ยแหละน้ำหอมก็เลยเพิ่งเข้ามาวงการน้ำหอมกลิ่นแรกที่พี่พลอยชอบคือ Lost Cherry จากบ้าน Tom Ford และตัวเนี้ยเป็นตัวที่สองที่เขาชอบ De Los Santos เนี่ยกลิ่นมันเหมือนชากลิ่นเป็นใบเสจ แล้วก็กลิ่นเหมือนแบบเวลาเข้าร้านชากินจิบ green tea เงี้ย ซึ่งพอดมไปดมมาผมรู้สึกว่า เออ มันหอมเหมือนกันนะ มันใช้ได้ในหลายกิจวัตรประจำวัน ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปออกงานก็ได้ความสดชื่นอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ De Los Santos มาถึงตัวนี้ Byredo ที่เรียกว่าเป็นแบบคอลเลคชันพิเศษหน่อย อันนี้ก็จะขวดละประมาณแบบ หมื่นสองแต่ว่า ห้าสิบมิลลิลิตร กลิ่นก็จะติดทนแล้วกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือตอนแรกที่ลองตัวเนี้ยกลิ่นได้กลิ่นของเบอร์รี่ ได้กลิ่นของ blackcurrant ได้กลิ่นของ saffron แล้วก็กุหลาบ อันนี้ก็จะออกสไตล์เป็นขี้เล่นขี้เล่น เป็นการออกงานกลางคืนที่แบบขี้เล่นขึ้นมาหน่อย สามารถใส่ไปออกงานได้เลย เพราะว่าอยู่นานมากแล้วก็ได้กลิ่นแน่นอน ต่อไปเป็นแบรนด์ใหม่ที่เราเพิ่งเข้าสู่แบรนด์นี้เหมือนกันคือ Le Labo เพราะว่าไปงานมาเมื่อต้นเดือนนะครับ อันนี้คือกลิ่น Tabac Twenty จะบอกว่า Le Labo คอลเลกชันเนี้ยไม่ได้เป็นคอลเลกชันธรรมดา แต่จะเป็นคอลเลกชันเขาเรียกว่าอยู่ตามประเทศ อย่างตัวเนี้ยมันจะเขียนว่าไมอามี่มันขายอยู่ที่ช็อปบูติกที่ไมอามี่ที่เดียวเท่านั้น อันนี้คือของพลอยชวานะครับ พลอยชวาชอบมาก ก็เลยแบบเลือกตัวนี้มา แต่สำหรับ Le Labo เนี่ย มันจะพิเศษมากๆตรงที่ทุกเดือนกันยาเนี่ย เขาจะเอาคอลเลกชันประเทศพวกนี้มาอยู่กันที่ทุกบูติกเพราะงั้นน่ะเดือนเก้าของทุกปีจะสามารถซื้อได้ อันนี้คือ Tabac ยี่สิบแปด กลิ่นมีความหนังยาเส้นน่ะ คือพูดมาเนี่ยยาเส้นหนังเยอะมากๆ คือชอบแนวนี้กันหมด แล้วก็นี่ของตัวผมเอง Le Labo ให้มาขอบคุณนะครับ ของผมเลือกมาเป็น Mousse de Chine เบอร์อะไรสามสิบ ตัวเลขเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบลายย่อย แต่ละเลขมันก็จะแบบมีกลิ่นไม่เหมือนกัน เลขมันเยอะมาก ผมก็ยังงงอยู่ว่าแบบแต่ละเลขมันคืออะไรก็อยากรู้เหมือนกัน อันนี้ขายที่อัมสเตอร์ดัม เลือกตัวนี้มาเพราะอะไร เพราะว่าสมัยเด็กมีน้ำหอมตัวหนึ่งชื่อว่า Moonshot X กับ G Dragon บอกเลยว่าตอนนั้นชอบ G Dragon มากก็เลยแบบไปซื้อมา แล้วพอได้ดมก็รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ชอบมาก เสียดายที่มันไม่ค่อยติดทน หกเจ็ด ปีแล้วอะแต่ว่ายังใช้ไม่หมดเพราะว่ารักษามากอยากให้มันแบบอยู่ไปนานๆ เราก็จะมา unbox พร้อมกัน แพ็กเกจมีชื่อด้วย เขียน ซิกซ์ ที เข้าไป เห็นไหม กลิ่นน่ะเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ออกเป็น tobacco อีกแล้ว <laughs> ชอบมากกับ tobacco นะครับ กลิ่นหลักๆมันก็จะเป็นแบบกลิ่น woody กลิ่น warm spicy soft spicy aromatic cinnamon อืมกลิ่นมันมีความแบบนวลๆกลมๆ สามารถใส่ออกงานก็ได้ ชีวิตประจำวันก็ได้ แต่คือมันทำให้remind ถึงตัว Moonshot เอ็กซ์ จี Dragon ใครที่เคยลองเนี่ยกลิ่นนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ได้คล้ายซะทีเดียว แต่ว่ามีความที่แบบนึกถึง หาได้แค่เดือนกันยายนของทุกปีนะครับ Le Labo ทุกบูติกตอนนี้ มีอยู่ที่ King Power ใครจะบินไปต่างประเทศก็ไปซื้อกันได้ ต่อมาตัวสุดท้ายสำหรับใส่ไปงาน ไม่มีที่ไทยนะ ใครไปพวกฝรั่งเศสก็น่าจะเจอ ตอนนั้นไปฝรั่งเศสครั้งแรกเหมือนกัน คือเจอช็อปน้ำหอม Celine ที่ขายแบบน้ำหอมอย่างเดียวเลย แล้วก็ทริปนั้นได้มา สอง ตัว อีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามา ชื่อกลิ่นว่า Cologne Française คือชอบเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้มีตัวนี้อยู่กับตัวก็คือ Celine Night Clubbing ครับ กลิ่นมันเป็นวานิลาที่เบาๆ มากับกลิ่นควันของยาเส้นเลย คนขายเขาบอกว่าพอลองดมตัวเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนออกจากผับ เดินออกจากผับมา มันก็จะมีกลิ่นที่มีแบบยาเส้นติดตัว มีกลิ่นแบบบุหรี่กลิ่น smoke ติดตัวออกมาอย่างเงี้ย มันเป็นกลิ่นนี้เลย ชอบมากๆ เพราะว่าเวลาเราใส่สูททำงานเงี้ย ฉีดเนี้ยมันก็จะให้ลุคถึงความแบบ เป็นคนแบบสนุกสนุกหอมมีความเข้มขรึมนะ แต่ว่าติดเล่นนิดหน่อย หมดไปแล้วกับน้ำหอมประมาณหนึ่งของผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะเอาน้ำหอมที่เหลืออีกประมาณสักน่าจะสักสิบขวดได้ ที่จะเอามาให้ทุกคนแบบได้ดูกัน แล้วก็หลังจากนี้มี plan จะซื้อน้ำหอมอีกประมาณ สอง แบรนด์ที่เพิ่งไป test มาแล้วรู้สึกว่าชอบคือ เอ็ม เอฟ เค Oud Maison Francis Kurkdjian นะครับ อ่านเสียงยากมาก Maison Francis Kurkdjian นะครับกลิ่น oud คืออยากได้เหมือนกันแต่ว่าราคาแพงมากก็เลยขอเก็บเงินก่อนขวดละประมาณ หมื่นสองพัน แล้วก็อีกแบรนด์นึงคือแบรนด์ Kilian ครับ เป็นแบรนด์ของทายาทของ Hennessy ซึ่งกลิ่น Kilian จาก Hennessy ก็รู้อยู่แล้วว่ากลิ่นมันจะออกเหล้ามากๆ แอลกอฮอล์กลิ่นแบบแอลกอฮอล์จ๋าๆมากๆ เดี๋ยวมี plan จะซื้อเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าจะซื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ